สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ไวรัลทั่วโลกชมคลิปลิซ่าเซอร์ไพรส์กลางคอนเสิร์ต เต้นโพลแดนซ์แซ่บๆเวทีเดือด เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม BLACKPINK เปิดการแสดงคอนเสิร์ต สอง รอบในกรุงโซล และได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ชม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแสดงที่น่าทึ่งของพวกเขา การปรากฏตัวของสมาชิก BLACKPINK ก็กลายเป็นที่ฮือฮาและภาพลักษณ์สวยสง่ายังได้รับคำชื่นชมล้นหลามและหนึ่งในโชว์ที่เรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างมาก และได้รับกระแสนิยมอย่างล้นหลามนั่นก็คือโชว์เต้นโพลแดนซ์ที่คอนเสิร์ตของลิซ่า โดยคลิปนี้ทำเอาชาวเน็ตทั่วโลกตื่นเต้น ลิซ่าเริ่มการแสดงเดี่ยวของเธอด้วยการเต้นโพลแดนซ์ และก็ได้มีแฟนๆกรีดร้องด้วยความตื่นเต้น จากนั้นลิซ่าก็เริ่มแสดงเพลงเปิดตัวเดี่ยวของเธอ Lalisa และ Money ซึ่งเป็นครั้งแรกที่แฟนๆได้เห็นลิซ่าแสดงเพลงเดี่ยวของเธอต่อหน้าพวกเขา ลิซ่ากลายเป็นสมาชิกวง BLACKPINK ที่มีการค้นหามากที่สุดใน Google และ YouTube ในระหว่างการตรวจสอบซาวหรือ Sound Check ของคอนเสิร์ต Born Pink ในวันที่ หนึ่ง และคอนเสิร์ตจริงใน เค เอส พี โอ Dome กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ